ในบัตรเชิญร่วมรับประทานอาหารค่ำการประชุม G20 ประธานาธิบดีแห่งอินเดียถูกเรียกว่าประธานาธิบดีแห่งภารัตครับคำว่าภารัตมีการใช้สลับกับคำว่าอินเดียทั้งในกฎหมายและการใช้ทั่วไป ซึ่งพรรคภารตยาชนตะพรรคฝ่ายรัฐบาล พยายามผลักดันให้มีการเปลี่ยนชื่อประเทศครับ เพราะคำว่าอินเดียเป็นคำภาษาละติน ที่ถูกนำมาใช้ในยุคที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษ จึงพยายามผลักดันให้ใช้คำว่าภารัตซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกอยู่แล้ว สมัยยุคก่อนอาณานิคมครับ แต่เรื่องนี้ไม่ง่ายครับ เพราะว่าต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากทุกรัฐ และต้องได้รับเสียงสนับสนุนจาก 2 ใน 3 ของเสียงสภาล่างและสภาสูงรวมกัน ซึ่งต้องได้ไม่น้อยกว่า 528 เสียง จากทั้งหมด 793 เสียงครับ ซึ่งขณะนี้พรรค BJP มีเสียงทั้งสองสภาอยู่ที่ 394 เสียง ยังขาดอีก 134 เสียง ซึ่งหลังจากจบการประชุม G20 จะมีการประชุมร่วมรัฐสภาอินเดียนัดพิเศษในวันที่ 18-22 กันยายน เพื่อพิจารณาเรื่องนี้มาลุ้น